สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า ทุ่งนาสองตายายค่ะพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้ยายพามาเฝ้าคลอดหมู มื้อนี้ยายสิได้ทำคลอดหมูอีกละพี่น้อง หมูของยายแม่นี่เพิ่นครบกำหนดคลอดละพี่น้องนี่ เดี๋ยวยายสิให้เบิ่ง นี่จ้า เพิ่นก็มีอาการแต่มื้อเช้านี่ล่ะค่ะพี่น้อง อาการของเพิ่นกะ อาการของหมูใกล้คลอดเป็นจั่งใด เดี๋ยวยายสิมาเว้าสู่ฟัง สำหรับมือใหม่ผู้เพิ่นบ่ทันได้เคยเลี้ยงแม่พันธุ์เนาะค่ะ เพิ่นอาจสิบ่ทันได้สังเกตว่าหมูใกล้คลอดเพิ่นมีอาการจั่งใด นี่จ้ะ สำหรับหมูใกล้คลอดนี่ อาการของเพิ่นกะสิ อันดับแรกกะสิขี้กะปิดกะปอยพี่น้อง ขี้กะปิดกะปอยเป็นก้อนขอลอแคแล บาดนี้เฮากะมาสังเกตนมเพิ่นค่ะพี่น้อง นมเพิ่นนี่สิตึง สิเบ่งตึงแฮง แล้วเฮากะมาบีบเบิ่งน้ำนมเพิ่นพี่น้อง นี่ถ้าหมูใกล้สิคลอดนี่จ้ะ นี่ถ้าเฮาบีบเบิ่งน้ำนมเพิ่น น้ำนมเพิ่นสิออกจ้ะพี่น้อง นี่ แตกเดียกเลยนี่ สำหรับ นี่เห็นบ่พี่น้องเพิ่นนะ ย่อยเลย นี่คือพร้อมแล้วนี่ค่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นมีอาการแบบนี้ น้ำขี้กะปิดกะปอย น้ำนม เฮามาบีบเบิ่งนมเพิ่น สิมีน้ำนมออกทุกหัวเลยจ้ะพี่น้อง นี่คือเพิ่นสิคลอดแล้ว อันนี้สำหรับหมูแม่นี่นี่ มื้อเช้านี่เพิ่นมีอาการแต่มื้อเช้านี่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วเนาะ เกือบสิบ่าย 2 แล้ว เพิ่นมีอาการแต่มื้อเช้านี่คือ เพิ่นสิเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนอน อาการของเพิ่น เดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็นอน ละบาดนี้ ถ้าเพิ่นมีอาการแบบนั้น เฮากะล้างคอก สำหรับยายนี่ ยายก็สิเตรียมอาบน้ำล้างคอกให้เพิ่นล่ะพี่น้องนี่ นี่ยายล้างแล้วเรียบร้อยนี่ อาบน้ำให้เพิ่นแล้วเรียบร้อย เบิ่ง นมเพิ่นเกลี้ยงงามงาม นมตึงแฮงพี่น้องนี่ บาดนี้ ถ้าเพิ่นมีอาการเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนอน ขี้กะปิดกะปอย เฮาก็เตรียมเฮ็ด เตรียมคอกเตรียมหยังเพิ่นพี่น้อง อาบน้ำล้างตนล้างโตให้เพิ่นเรียบร้อย ล้างพื้นคอกให้มันสะอาดพี่น้อง อันนี้สำหรับมือใหม่เด้อ ผู้เพิ่นบ่ทันได้รู้จักว่าอาการหมูคลอดมันเป็นจั่งใด ถ้าเพิ่นมีอาการแบบนี้ เฮาก็มาเตรียมอาบน้ำ สิ่งที่เฮาต้องเตรียมก็คือ เฮาอาบน้ำให้เพิ่นแล้วเรียบร้อย ล้างคอกแล้วเรียบร้อย เฮาก็มาเตรียมล่ะพี่น้อง นี่ เตรียมสิ่งที่เฮาต้องเตรียม เดี๋ยวยายสิพามาเบิ่ง นี่จ้ะ อันดับแรก สุดสำหรับยายเด้อนี่ ยายสิเตรียมไว้เบิดทุกสิ่งอย่าง อันนี้คือน้ำล้างมือ อันนี้คือถัง คุถังสำหรับใส่เศษ เวลาเฮาสิตัดใส่สะดือเพิ่น นี่ที่สำคัญ กรงหมูน้อยจ้ะพี่น้อง นี่ สำหรับของยายนี่ กรงหมูน้อยนี่ยายก็สิเตรียม นี่ ปูผ้าไว้แล้วเรียบร้อย มีไฟกกพร้อมพี่น้องนี่ เตรียมไว้ เพราะว่าเวลามันออกเพิ่นสิฉุกละหุกเนาะ เฮาสิเตรียมบ่ทัน อันนี้คือผ้าเช็ดลูกหมูพี่น้อง อันนี้ก็ต้องเตรียม แล้วก็ที่สำคัญบาดนี้ ที่สำคัญสำหรับการคลอดพี่น้อง นี่ อันนี้ยาสำหรับใช้ในการทำคลอดพี่น้อง ตัวนี้นี่มันมียาหยังแหน่ ยาแก้ไข้ลดปวด อันนี้ซอยลมเบ่งเพิ่นพี่น้อง ตัวนี้ ยาแก้อักเสบ ยาที่เฮาที่ต้องเตรียมพี่น้อง แล้วก็แอลกอฮอล์ไว้สำหรับเช็ดกรรไกร กรรไกรนี่เวลาเฮาตัดหางตัดสะดือเพิ่น ตัดเขี้ยวเพิ่น เฮาก็ต้องใช้แอลกอฮอล์ล้างพี่น้อง เช็ด เช็ดนี่ อันนี้คือยาป้ายปากหมูน้อยนี่พี่น้อง เที่ยวนี้ยายใช้แบบเป็นครีม แบบเป็นหลอดพี่น้อง ปกติสิใช้แบบปั๊ม แต่แบบปั๊มเพิ่นเบิด ไปซื้อก็เลยได้ตัวนี้มา นี่จ้ะ กรรไกรตัดเขี้ยว อันนี้คือกรรไกรตัดสะดือตัดหางเฮา สลิงฉีดยาพี่น้องนี่ เข็มเรียบร้อย อันนี้คือเข็ม นี่สิ่งที่เฮาต้องเตรียม อันนี้ก็คือ ทิงเจอไอโอดีนจ้ะพี่น้อง ไว้สำหรับเวลาเฮามัดสะดือตัดสะดือเพิ่นแล้ว เฮาก็เอาจุ่มตัดหาง แล้วเฮาก็เอาลงจุ่มนี่ค่ะพี่น้องนี่ ฆ่าเชื้อ อันนี้คือด้ายเชือกมัดสะดือพี่น้องนี่ เฮาเอาตัดแล้วก็เอาแช่ใส่ทิงเจอไว้ฆ่าเชื้อ อันนี้คือสิ่งที่เฮาต้องเตรียมพี่น้อง อย่าลืมเด้อสำหรับมือใหม่ สังเกตอาการหมูเฮาแล้ว ถ้าเพิ่นมีอาการคือยายว่านะ ให้เตรียมสิ่งนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามี FC ของยายนี่ล่ะ มีพี่น้องของยายนี่ล่ะ เพิ่นเคยสอบถาม เพิ่นก็เคยมาเบิ่งหมูยายนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยมาสอบถามว่าหมูอาการคลอดมันเป็นจั่งใด และให้เตรียมหยังแหน่ นี่ล่ะ ยายก็บอกในคลิปนี่แหละเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้เฮาสังเกต ให้เฮาเตรียมนี่ล่ะจ้ะ นี่ผ้าเช็ดตัวนี่สำคัญ เช็ดตัวลูกหมู กรงหมูน้อยเฮากะปูผ้าไว้เรียบร้อยพี่น้อง ใส่ไฟกกไว้ เพราะว่าเวลาหมูออกมานี่เพิ่นออกจากท้องแม่เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นกะสิภูมิต้านทานเพิ่นกะสิยังบ่ทันได้แข็งปานใด เฮาก็ต้องกกไฟ บาดนี้ ขี้เพิ่นขี้กะปิดกะปอยล่ะพี่น้อง บาดนี้ถ้าเพิ่นกะสินอนแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวกะลุก เดี๋ยวกะเบ่ง แต่ว่าเพิ่นกะยังบ่ทันได้ออก ถ้าตอนเพิ่นสิออกนี่ เพิ่นสิมีขี้น้อยๆ แกมเลือดออกมาพี่น้อง นั่นล่ะคือเฮาต้องเฝ้าเลย บ่ต้องปะไปไส นี่ล่ะ สำหรับมือใหม่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง FC ของยายนี่ เพิ่นก็ถามมาหลายอยู่ว่า เวลาหมูคลอดนี่เตรียมยาหยังแหน่ ยายก็บอกอยู่ จดให้ไปพร้อม เพราะว่าเฮาแบ่งปันความรู้กันเนาะค่ะพี่น้อง ผู้เพิ่นบ่ทันได้เคยรู้จัก เพิ่นมาหัดเลี้ยงแม่พันธุ์ใหม่ บาดนี้พอเพิ่น เฮาเตรียมพร้อมแล้วเรียบร้อยนี่ เฮาก็รอล่ะพี่น้อง อันนี้ยายก็รอ นี่ล่ะคือสิ่งที่ยายอยากฝากไว้ว่า ให้เตรียมพร้อมพี่น้อง เวลาหมูคลอดมา เฮาก็สิได้มาจับมาเช็ดมา ทำความสะอาด คือเฮาต้องจับได้ง่าย เฮาบ่ต้องแล่นฉุกละหุก แบบว่าหมูคลอดละเอาบ่ทัน บ่จักสิแล่นหาแนวเช็ด บ่จักสิแล่นหาหยัง อันนี้มันก็อยากยากแหน่เนาะค่ะเนาะ มันก็ถ้าเฮาเตรียมไว้พร้อมแบบนี้มันก็สิง่ายจ้ะ จ้ะ ยายก็ฝากไว้เด้อค่ะเด้อ สำหรับมือใหม่ผู้เพิ่นเลี้ยงแม่พันธุ์ใหม่ ที่จริงนั่นยายก็เฮ็ดคลิปไว้หลายคลิปแล้วค่ะ สำหรับอันการเตรียมคลอด อันนี้อันบางทีมือใหม่เพิ่นเข้ามาใหม่ เพิ่นเลี้ยงหมูใหม่ เพิ่นอาจสิบ่ทันได้เห็นคลิปยาย ยายก็เลยมาบอกอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกบัดคลอดเนาะพี่น้อง คลิปนี้ยายมาบอกว่าเฮาเตรียมหยังแหน่ ก็นี่ล่ะค่ะ สิ่งสำคัญเด้อค่ะเด้อ นี่คือพวกนี้ล่ะค่ะ อันนี้คือขาดบ่ได้พี่น้อง เวลาเฮาทำคลอด สำหรับคลิปนี้ก็ยายขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ฝากคลิปแหน่เด้อ ฝากช่องทุ่งนาสองตายายแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดใจให้ยายแหน่เด้อค่ะเด้อ ถ้าถูกใจกะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อค่ะพี่น้อง บัดเทื่อยายลงคลิป มันสิได้แจ้งเตือนเนาะ ก็ฝากแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กัน สำหรับพี่น้องเลี้ยงหมูเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า เพิ่นก็นอน เดี๋ยวเบ่งเดี๋ยวนอน